นายยุทธนา หยิมการุณ อธิบดีกรมธนารักษ์พร้อมคณะ ลงพื้นที่แจกสัญญาเช่าที่ดินราชพัสดุ ตามนโยบายเรื่องลดความเหลื่อมล้ำของสังคม ด้านที่อยู่อาศัยและที่ทำกิน ภายใต้โครงการธนารักษ์ประชารัฐ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีธนารักษ์ในพื้นที่จังหวัดใกล้เคียง และได้รับเกียรติจากนายศรัณยู มีทองคำ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ มาร่วมเป็นสักขีพยาน และร่วมมอบสัญญาเช่าในครั้งนี้
นะครับการจัดกิจกรรม มอบสัญญาเช่าที่ราชพัสดุให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนให้ดีขึ้นต่อไป ก็ต้องขอขอบคุณทางกรมธนารักษ์กระทรวงการคลังและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับโครงการนี้ทุกท่าน ในนามของชาวจังหวัดเชียงใหม่ขอขอบคุณท่านยุทธนาหยิมการุณนะครับท่านอธิบดีกรมธนารักษ์ท่านคณะผู้บริหารของกรมธนารักษ์รวมถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านและพี่น้องประชาชน ที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
สืบเนื่องจากรัฐบาลมีนโยบายการบริหารทรัพย์สินของประเทศ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำของสังคม และเพิ่มคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยมุ่งเน้นให้มีการแก้ไขปัญหาเรื่องที่ดินเพื่ออยู่อาศัยและที่ดินทำกินของราษฎร โดยการรับรองสิทธิ์ในการเข้าครอบครองการใช้ประโยชน์ในที่ดินของรัฐ เพื่ออยู่อาศัยและทำกินได้อย่างเป็นธรรม มีความมั่นคง
ครับผมขอกราบขอบพระคุณท่านอธิบดีกรมธนารักษ์นะครับ
สำหรับการมอบสัญญาเช่าที่ราชพัสดุดังกล่าว สืบเนื่องมาจากรัฐบาลมีนโยบายการบริหารทรัพย์สินของประเทศ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำของสังคม และเพิ่มคุณภาพชีวิตของประชาชน มุ่งเน้นให้มีการแก้ไขปัญหา เรื่องที่ดินเพื่อที่อยู่อาศัยและที่ทำกินของราษฎร ภายใต้โครงการธนารักษ์ประชารัฐ
ยินดีนักๆเลยเจ้าที่จะทำโครงการนี้ออกมานะเจ้า เป็นที่ยินดีของพี่น้องบ้านเฮากู้คู่กู้คนเลยเจ้า สองชั่วโคตรละที่ที่ปุยจ้าจ้ะจ้ะแล้วมาสามนี่แม่นี่จ้ะ ดีใจเจ้าดีใจแต่แต่ละ ที่ว่าคนที่เปิ้นบ่เข้าใจที่มันยังไม่ได้ทำเจ้าก็อยากให้เปิ้นมาทำอย่างเฮานะเจ้าอยากให้เปิ้นมาได้อย่างเฮา อ่า บางทีเปิ้นบ่เข้าใจว่ากลัวทำไปแล้ว ตามเป็นของเปื้อนก็จะเอามาไหนก็ได้อันนี้คือความเข้าใจที่ยังสับสนบางบางคนนะเจ้าอันนี้วันนี้เปิ้นมาเนี่ย จะฮู้กันละ ความจริงปรากฏมาว่าเป็นจะได้นะเจ้า มันมันเป็นเฮายังได้ทำได้อยู่ ชั่วลูกชั่วหลาน เจ้าเจ้า
การทำนามันเป็นที่น้ำท่วมนะเจ้า พอเราได้รับการกระทบจากน้ำท่วมภัยพิบัติอย่างทุกครั้งนะเจ้า เราไม่ได้รับการทด ชดเชยจากรัฐบาล ก็เลยขอร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ขอให้เปิ้นไปไปติดต่อที่ศาลากลางนะเจ้า ขอเปิ้นออกมานอกนอกแบบในพื้นที่นะเจ้า ขอเปิ้นออกมาทำการออกใบให้ใหม่ นานมากเจ้าหลายปีเจ้า พอมีจากกรมธนารักษ์มันออกใบ ตอนนี้เจ้าก็ได้ค่าชดเชยจากทำนาเจ้า ดีใจมากเลยเจ้าแต่ก็มีคือตอนนี้ก็จะเริ่มลงทำนานะเจ้าก็คือมีอันนี้เป็นทุนแล้วเจ้า
โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรมธนารักษ์ได้กำหนดเป้าหมายดำเนินการโครงการธนารักษ์ประชารัฐทั่วประเทศจำนวนประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ราย และในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะดำเนินการโครงการธนารักษ์ประชารัฐอีกไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ราย
ที่นี่เราวันนี้มามาสามร้อยเจ็ดรายเนี่ยเราต้องการ อย่างน้อยให้พี่น้องประชาชนเห็นเห็นว่ากรมธนารักษ์เนี่ยสามารถทำสัญญาเช่าได้จริงนะครับแล้วก็ทำให้พี่น้องประชาชนมั่นใจนะครับว่าโครงการธนารักษ์ประชารัฐเนี่ยนะครับเป็นการดูแลภายใต้นโยบายของรัฐบาลนโยบายของกระทรวงการคลังเนี่ยโดยมอบหมายให้กรมธนารักษ์เนี่ยมาดูแลพี่น้องประชาชนที่อยู่มาก่อนปีสี่หกนะครับในการที่จะสัญญาเช่าซึ่งที่เชียงใหม่เนี่ยเราก็มีการลงพื้นที่ตั้งแต่มีนาปีหกสามนะครับตอนนั้นมาสามอำเภอเลยนะครับมาสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนว่าที่อันนี้เป็นที่ของการไฟฟ้า ฝ่ายผลิตใช้ที่ราชพัสดุอยู่ นะครับในเมื่อพี่น้องประชาชนเข้ามาไม่ถูกต้องเนี่ยนะครับก็ทำให้ถูกต้องซะนะครับรัฐบาลก็มีนโยบายอย่างนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้เก็บค่าเช่าอะไรแพงเลยนะครับ ค่าเช่าที่อยู่อาศัยก็ยี่สิบห้าตังค์ต่อตารางวานะครับที่เกษตรก็สามสิบบาทบ้างห้าสิบบาทบ้างร้อยบาทบ้างสองร้อยบาทต่อไร่ต่อไร่ต่อปีนะครับซึ่งก็ไม่สูงนะครับ
ขณะเดียวกัน อธิบดีกรมธนารักษ์ได้ลงพื้นที่เยี่ยมชมตลาดชุมชนตามโครงการเปลี่ยนชุมชนเป็นห้องประชุมในที่ราชพัสดุ ตามแนวทางการขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากอย่างยั่งยืนซึ่งเป็นการส่งเสริมให้ราษฎรได้มีพื้นที่ในการนำสินค้าท้องถิ่นมาจำหน่ายอันเป็นการกระตุ้นให้เกิดการใช้จ่ายและมีรายได้หมุนเวียนภายในชุมชนซึ่งเป็นไปตามที่รัฐบาลและกระทรวงการคลังได้มีนโยบายเกี่ยวกับการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากโดยบูรณาการทำแผนปรับโครงสร้างเศรษฐกิจชุมชน เพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจฐานรากให้เป็นรูปธรรมตามแนวทางกลยุทธ์สามสร้าง คือ หนึ่ง สร้างความรู้สร้างอาชีพ สอง สร้างตลาดสร้างรายได้ และ สาม สร้างโอกาสการเข้าถึงแหล่งเงินทุน นายยุทธนาได้กล่าวเพิ่มเติมว่ากรมธนารักษ์จะยังคงมุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยและที่ทำกินของประชาชนอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบสนองนโยบายในการลดความเหลื่อมล้ำของรัฐบาลและกระทรวงการคลัง เพื่อให้เกิดความยั่งยืนอย่างเป็นรูปธรรมต่อไป
ขอบคุณเจ้า ขอบคุณเจ้า ขอบคุณเจ้า